m o ไม่ไม่ถืูเดียไม่จะอะไรอ,อ,อันนี้ซัมมนนี่พืนบวชไม่คืณนบวชไม่ได้ไหนาหักนานาปุยปุยนะเนาะคืดแทนนยืดแทนไม่ออกก่ะมาเป็นตะหักป็นตาแพรเฮตจะได้เฮไม่ออกัวเฮเป็นจะบ่เฮตจะได้เฮไม่ออกัวาเฮจะได้เฮคือจะเหตนะเฮตแบบไร

ปวดม่อหอดม่อหอดสี <as <as ่เด uh <si ือนสั่นเนาะอยากหนาอ่านหนังสือกระเพาะแตกนะฮะหนังสือกระเพาะแตกแล้วองค์นี้นะองค์ทหารอ่านหนังสือกระเพาะแตกเถื่อได้บางคับได้บางบางโตอ่านหนังสือก็ได้ได้ยินคอยโอนนี้ยินคอยไม่บอกเขาวะชื่อวัยินคอยวะ

โอ้ไปบังกว่างเลยจ้ะได้ยินแห้งแล้วบานนี้โอ้ได้ยินแห้งแล้วบานนี้ครับว่าได้แล้ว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 จุหน่อยได้แล้วก็บ่าได้เลยได้ยินแห้งแล้วบานนี้ Ao à, mani này... thư và kiếp cơm xuống chăm bay khẳng định thì đấy mà năm mà, mà cho nói mà ra nếu mới cho nói dù thang sư mà bạn luôn nhạc nó à, hay là nhạc nếu như để hên phần cho nội thằng nào nhìn mới đơ gì thôi sò cho cho sùi những này nè cho nói ừ? nhạc nằm này bao lòng sùi hãy nhổ hãy phẳng bằng dan daze mi akasi mi adi me daza khasi mi peda nangka ki nang tatsabu pe kata manusara nang ilun yang wasoko wa nyawn nyabali tewa nanatang bitana matanya wong ditandinya tayung angin dakotha kinati nancang ami subadi di dadi galatang <laughs> itanya Satana sopa kapati soya tidak mota Anya nisa cito usah jaga tahu lala balan la palanda nama amang nubaten nang kempe pun Yang pasut tangan abakan ti okeeng okay. geng lai geng lai Ya nam hai pon kadai keeng lai jauh Si kap ma wieng la bo Oh kaya kap johan le Manuamirot kap nih, Jasi kap nam คือว่าเบอร์อื่นจะเดินทางสู่นครปากเซ่ทีห้าวิธีทางกลับมานี่กัซ้ำบาบแปแหล่พันศาหนึ่งคนได้คือว่าสามเดือนปลายเนาะแต๋อขึหนหาเสาหนีเมื่อเที่ยิบนีไมันยันยโ่มเพิ่นเห็นแน่เห็นว่าก็ได้เห็นว่าหน้าตากะเสาะห้ยสนาเด้ะคนเท่าก็ได้อยู่สาย ยิ้มหขบเน่จะได้น้ยเหมียยดิม่แหงอยู่วอนั่งาตมาด้ไม่ออกอยู่ไซด์้ครับบึงนี่เนาะคอมเมนต์มาบอกนจะหน่อยขอกระดกกระล้นอยู่นี่นะสมนีหน่อย ถือว่าเก็บความทรงจําไว้เนาะรังหนึ่งทีได้มารวมน้าเพลินาบางคนก็นเห็นจนหน่อยเป็นตาหากเป็นตาแพงบางคนก็ในส่วนหนึ่งก็อุปโภคมู่ธนาบุญน,นำนำหยาดน,นำยมตัวคนทุกทานทีรวมถวายปัจจุปัจจัยให้สื่ออาหารสู่เนิ่นไดสซันก็คือว่าเนียนเพิ่กระได้ัันเมื่อทุกอ่านทุกองเนาะเขาอ,อุปโมูนาบุญน,นำอตอนนี้ก็ อันคือหลังจากสิเมือ่อก,กับน้องข้องโดนยิงจันกินหด,นดนเออพิ่น,นแดงเลยอ,าาเอ,าาอย่างนี้หมเลยเคยอยู่น้องเพิ่นเมื่อ่าแต่ก็จำเป็นละอ่ามานโดนพ่อสมควรเห็นเพิ่นเป็นตะหักเป็นตะแพงเอาคามานิดหน่อยองหนึ่งขำว่าเอาคามานั่งอยู่เี๋ยว้เจ้านี่คู่คู่หูเพิ่์นขำว่าเห้ เพราะว่าอยู่กับนิดหน่อยก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งในหยิมในหัวในบ่อในว่าคนเฮานี่อย่าโยมเออยู่ไซก็แดวแต่ขอแต่ว่าจิตใจเฮาบ่เป็นคนที่อิสาพาบาทบ่มีความโกรธความหลบความหลงอยู่ไซก็มีความสุขได้แต่ถาวบานเฮายีงมีความโกรธความหลบความหลงออยู่บนไดก็มีแต่ความถูกเวลา เพราะว่าความทุกข์นี่อยู่ที่ใจเฮาวอย่างโยม <c oughs> ถ้าใจเฮาคิดหลายก็เป็นทุกข์ทุกอย่างคืออยู่ที่ใจเมือ่อทุกสิ่งทุกอย่างอ่าบ่ต่างยังกับบ่ม,มีเงินบ่มีข้ามก็เป็นทุกข์ก็ออย้อนใจมันคิดเนาะเป็นทุกข์ภาษาบ่ม,มีข้าวกินก็เป็นทุกข์อ่าเพราะว่าคนเฮาเกิดมามันดุเดียวจะมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์เอ่อมันปนกันเด้เนาะอ่าถ้าบ่มีสิ่งนี้มันก็เอิ้นว่าบ่แม่นมนุษย์แล้วเนาะ เพราะว่ามีความเจ็บเป็นไปธรรมดาเกิดแก่เจ็บใจไปธรรมดาเจ็บปวดไปธรรมดาเสียใจไปธรรมดาทุกคนโดวเดี่ยวแต่ไห้ครับเนาะเพราะว่าชีวิตแต่ละคนมันคือกันเนาะบางคนเกิดมาบีญพ่อบมีแม่บางคน,กนเกิดม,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 มาไปดูกรรผากำพ่อยสันทุกคนกระต้องสูรงร่วมกันจะได้จะหน่อยยิ้มหัวในตีมากระไรจะให้นินหน่อย ข่าหน่อยคิดว่าป่านครูบาสมจิตไนจำพรรษาอยู่ผางไตย,ยูเดียวนี่โอ้จังว่าเด,ด้อโมเน,น่น่อนที่กันแต่คือโมไห่ก็จะเ,เป็นได้เนาะ,ะเป็นบาจะได้คอมเมนต์ข้นสาสานาอ ที่เห็นนี่นิดหน่อยที่เห็นนี่บางองค์กระบวนไม่บ่อหอดสามสีเดือนเนาะก็มีก็ถือว่าสูตรเก่งในแต่ละองค์นี่คือแต่ละองค์นี่สิมไหให้เพ็่นสูตรฟังสอมสูตรบ่อสูตรเราใส่เลยว่จะใส่ใส่เพื่อนสูตรฟังเนาะว่าแต่ละองค์นี่ ิมได้จะหน่อยจไก่ก็จะมียิมได้เห็ดจะได้เห็ดเอหัวเหเห็มือหัวเห็ดเห็ดเป็นปะะเห็ดจะไหนเหปจะเปคนคือนาเห็ุในเขาวัวแน่เพราะว่าเต็อ้างลัางพนเสาไง โอ้ยโอ้ยสุขสนอ้าวอยู่แล้วเพิ um ่นก um ็ม um ีความสุขอีแบบหนึ่งมื่อนี้อ่าก็เลยมาอบรมสนทนาธรรมญาณน้ำโยมดินมาแทนซะข้างจุดไหนเนาะ ברוקולד. אין רואה. ברוקולד. อก่อนสิปิดไรบื่อมียังกระบอกซูฟังอ่าใช่ต่เราองค์เพ่นห้อ่าซูซูฟังห้พ่อนไพ่นเป็นภาษาบาลีอ่อันนี้มุ่นพร้อมกันเก้นเจ้าเกินเจ้าเนี่ फ दिन जानदुमा

一蒂比苏巴卡瓦朗山，满山不多 ข้าเจ้าว้บ่บ่ตาทุกองมากาจรบติดองอย่าให้ไรลงก้อยจิน้องต้งต้องปานิบานขอให้พบหลวงแก้วแก้วหมมานคอยท่านพะสอนข้าจไปนมัสการพระเกศแก้วพุทธรามาี เจรสตเป็นเทวีเทสะกาลกุศสัมปันนอยทีพิวะกาวสมาสสมพุทณนะโมกรจายพระธรรมเจ้าของพระพุทธองค์เมื่อกาจรับจิตค์งยาให้ไหลลงก็ให้จิต น้องตรงทางบ้านนี้บ้านก็ให้พบลวงแก้วก็ให้แก้วมู่มาให้ท่านประสิอัก็จะไปนมัสกัระเแก้วจรมานเรีสนเทวกาลา กูซาราสัมปันโนอิเดบิโสุะาะ้าวอรหังสัมมาสัมพุทโตนักโมกจาวภสังกาจาวของพระพุทธองค์มกาจารับจิตดวงย่าให้ไรรง chăm nong tung tăng ba ni ban gọi bốp luồng kéo gọi kéo mồ man gọi tan ba dìa pha cha bay nam ma sa can ba kiệt kéo ba chú ra ma niên sa ta bên thì vai thì sa ca la cô sa la sam ban no. ไอ้นี่นหน่อยสูตรซูฟังแต่ละองค์หนึ่งที่ว่ามาองค์ก็สูตรมงคลเก่งๆเลยอย่ายนุ่มเห็นไหมหน่อยสูตรเก่งอ่าอนสิได้กุจวนในเมืองอยู่แต่เปรียบเทียบเนาะเพิ่นดูเพิ่นมันหาบ่มียังหลายเดอ้อมาเห็นหนาซื้ออ่ไ้มาเทสูฟังหรอก อาเซบ่มีสา,าอาเนาะมาให้เห็นมาไลาส่สดให้เห็นสม,มนินหน่อยอเ่ินเป็นตหาหักไปเป็นตาแพง่งอ,อยู่น้ำเพินก็มีความสุขอีแบบนึงสัญญาณบอดีเดือจานสมจิตโอ้สัญญาณบอดีบะสัญญาณบอดีเดือดหัวใจมีปัญหาเนาะอย่ย <c oughs> อาโยมบอยหย่อนก์เด้อ เพราะว่าอยู่ผีคึืบๆเนาะคือฝ no? นที่ตกอืมแต่ว่าแต่ว่าพันตกเถือ่อก็เลยมาถักถ่ายน้ำหยาดน้ำยมสบายดีอย no? ู่ดีเนาะหยาญยมทุกคนทุกทานทอ่นาที่บวชเห็นหน้าเห็นตากันดนนะเออทั้งวันสินอยู่ดีมีแหงเนาะอ่าขอให้อยู่ดีมีแหงสุขค,คนเด้อหายจากอา่าพญานาโควิดสิบเก่ากันซะ เพราะว่าตอนนี้โควิดก็ยังพันดทหายไปจากบ้านเมืองเฮาแต่ว่าทุกคนต้องมีสติมีสตินํำกันการไปการมาการเที่ยวก็ดีไปไซค์ใครมีสติแด้วยอย่างิงุ่มทุกคนทุกทานเป็นห่วงเพราะว่าอาตมาไปไซค์เซฟตัวเองขึ้นกันเนะาะเพราะว่าทั้งเขตนี่ครับแท้เขตนี่บ่มีโควิดดอกแต่ว่าอุกตีจะเมื่อยเนาะแต่ก็จำเป็นละ เพระาะว่านี้จากวัดกับประมาณสามเดือนปลายแล้วยังพันไหนกับวัดเต๋อกับบริษัทใดผู้ใดมีรถเนาะข้อขืน,นม้อนน้ำไปเดอ้อรถส่วนตัวก็ได้ข้อขี่ขืนม้อนน้ำแน่เพราะว่าบออื่นนี่จะเดินทางสู่นครปากเซ่ก็เลยมาไล่สดให้ยหยานให้นุ่มในเบิงกวมนะหากกองนินหน่อย ว่าเคยอยู่ร่วมกันมาจัซะอยู่ระยะสันแต่ก็มีความสุขกเป็นความทรงจําโดยสบายดีโอ้สบายดีเด้อดีมีแห่งทุกคนทุกทานที่เข้ามาส้มกินหอดคิดถึงคือกันงาตาโยมในส่วนในส่วนที่ว่าวิกิตเนาะบางคนก็มีความถุกบางคนก็มีความสุกส่วนไร่ถูกลร้กวัวสุกส่วนลรยเนาะแต่ก็เข้าสู่ส่วนไปนํากัน าบไรที่เฮายังมีลมหายใจเฮาต้องสู้ไปนํากันอ่าเฮาบ่าต้องคิดทถอใจอ่าเพราะว่าในเมื่อสิ่งที่มันเกิดอ้วก้มันเกิดไปแต่สิ่งสาคัญคือใจเฮานน่บ่ต้องงอนแอเนาะให้สู้ให้ส้นไปน้ากันเถ่ะอ่าสบายดีข่ะหน่อยเออเอาจะเดินผ่อนอันไหน <laughs> bây giờ nhân cho mẹ hoàng nhân hoàng nhân không nhân hoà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 ng bộ เอาเอาสำนีซะก่อนเนาะมาสางกุ้งพืลอยให้งานในโยมมามาสนทนาก็ดินบ่ได้ตั้งใจมาบอกว่าบาแบบว่าให้รรมะดอกเอ่อพาคันตั้งใจมาให้รรมะก็จะคุ้มผ่าคุ้มแพร่เนาะอันนี้มาถ่ายถอดสดให้เห็นอย่าซื้อ Cow, những à, còn, còn, sẽ... à, còn không mô liên con chú cày không anh bảo các bạn nhảy còn nhà nhôm Chào mừng quý vị đến với bộ phim Năm Chúa Nói Cô ừ. nhìn được không? Được Sao đi vậy? Sao đi vậy? Bây giờ này, chú Nói nhìn, bà. Này, nói nhìn bà. <laughs> cái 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 bà đi vậy? Bây giờ này, chú Nói nhìn bà đi vậy? Bây giờ này, chú Nói nhìn bà đi vậy? Sao bà đi vậy? Bây này, chú Nói nhìn

สององค์เนี่ยพยายมบานรนนะพยายมบพยายิบ้าเหตุเห็ดห,ห, <c oughs> ห้ั่วทังอยู่ดูว่ไร้เห็ดไไเพื่เ่จั่วทักอยู่ดูว่าอะไรไหมเห็นไหมคนที่ปิดไล Ôi Chưa nói mới hết hãy Hãy đó Hãy cả nó à, phít lây này chưa nói mùi đó, lây này man